ของ Lattafa Khamrah นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Cinnamon Nutmeg Date Praline Vanilla Tonka Bean Amberwood แล้วก็ Myrrh ค่ะ ขวดนี้นะคะเป็นน้ำหอมอาหรับที่เราอยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลย ตัวนี้ค่อนข้างจะดังใน TikTok แล้วก็ใน YouTube Short คือคนพูดถึงเยอะมากๆเลย ขวดเขาจะมีความไปคล้ายกับ Kilian หน่อยๆนะคะ ตัวแบบว่าขวดแบบว่ามีความวิสกี้วิสกี้หน่อย ตอนแรกๆเราก็กลัวๆกล้าๆอยู่เหมือนกันจะซื้อดี หรือว่าไม่ซื้อดี เขาออกแนวแบบน้ำหอมก๊อบๆแต่ทนความแบบว่า popular ไม่ไหว ทนกระแสไม่ไหวก็เลยตัดสินใจกดซื้อมาเลยราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็คนพูดถึงในทางที่ดีเยอะมากๆเลยเหมือนกัน ตอนเปิดมานะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะมีความแอลกอฮอล์แบบแรงมากๆเลย แต่ว่ารอก่อนนะคะ รอแป๊บ